การจำตัวเลขจำนวนมากในหัวของคุณเวลาที่ไม่มีกระดาษแม้แต่แผ่นเดียวอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่ผมมีวิธีที่จะทำให้มันง่ายขึ้น แค่ปัดตัวเลขทั้งหมดที่คุณต้องใช้ให้ลงท้ายด้วยศูนย์ มาลองกับตัวเลขสามหลักสองตัวเป็นตัวอย่างกัน ห้าร้อยสี่สิบสาม บวก สามร้อยสามสิบเก้า ขนาดเขียนตัวเลขเหล่านี้ลงบนกระดาษยังเป็นเรื่องท้าทายเลย แต่การปัดเศษขึ้นทำให้จัดการง่ายขึ้นมาก ในกรณี ห้าร้อยสี่สิบสาม จะถูกปัดขึ้นเป็น ห้าร้อยห้าสิบ และ สามร้อยสามสิบเก้า กลายเป็น สามร้อยสี่สิบ ทีนี้การจำตัวเลขสองตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นัก งั้นมาหาคำตอบกัน ห้าร้อยห้าสิบ บวก สามร้อยสี่สิบ เท่ากับ แปดร้อยเก้าสิบ เจ๋ง แต่นั่นไม่ใช่คำตอบของสมการเดิม ในการคำนวณนั้น เราต้องจำไว้ว่าเราบวกตัวเลขเริ่มต้นไปเท่าไหร่ ซึ่งมันง่ายมาก เราแค่ต้องลบตัวเลขเดิมออกจากจำนวนที่ปัดเศษขึ้น ผลลัพธ์จะเป็นดังนี้ ห้าร้อยห้าสิบ ลบ ห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ เจ็ด และ สามร้อยสี่สิบ ลบ สามร้อยสามสิบเก้า ได้ หนึ่ง ทีนี้เอา เจ็ด กับ หนึ่ง บวกกัน คุณก็จะได้ แปด นั่นคือตัวเลขที่เกินมาที่เราได้ในผลรวมที่ปัดเศษขึ้น ดังนั้นสิ่งเดียวที่ต้องทำตอนนี้คือ ลบ แปด ออกจาก แปดร้อยเก้าสิบ แล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์สุดท้าย แปดร้อยเก้าสิบ ลบ แปด ได้ แปดร้อยแปดสิบสอง และคำตอบของ ห้าร้อยสี่สิบสาม บวก สามร้อยสามสิบเก้า คือ แปดร้อยแปดสิบสอง การหาเปอร์เซ็นต์ใดๆก็ตามของจำนวนใดๆที่สามารถหารด้วยห้าในหัวของคุณนั้นไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณรู้ตารางสูตรคูณดีพอ สมมุติว่าคุณเห็นสินค้าที่คุณต้องการซื้อในร้านค้านั้นลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ และคุณอยากรู้จำนวนเงินที่แน่นอนที่คุณจะประหยัดได้ มาดูวิธีคิดกัน สมมุติว่าราคาเต็มของของที่คุณจะซื้อคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คุณต้องการรู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินนั้น ขั้นแรกย้ายจุดทศนิยมไปทางซ้ายหนึ่งหลัก ซึ่งจะได้ สิบสี่จุดสอง ทีนี้หารจำนวนนี้ด้วยสอง และคุณก็จะได้ เจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นคำตอบสำหรับคำถามของคุณ หลักการนั้นไม่ได้มีอะไรมาก การหา สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใดๆนั้นง่าย เพราะคุณแค่ต้องย้ายจุดทศนิยมไปทางซ้ายเพียงหลักเดียว ซึ่งเราทำไปแล้วในขั้นตอนแรก และ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หารด้วยสองใช่ไหมล่ะ นั่นเป็นเหตุผลที่เราหารผลรวมที่ได้ด้วยสองเช่นกัน การหาเปอร์เซ็นต์ใดๆที่เป็นตัวคูณของห้าสามารถทำได้ในลักษณะที่คล้ายกัน มาลองใช้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยยี่สิบสี่ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน อีกครั้งให้ย้ายจุดทศนิยมไปทางซ้ายหนึ่งตำแหน่ง ได้ สามสิบสองจุดสี่ ทีนี้คุณต้องดำเนินการสองอย่างที่ต่างกันกับตัวเลขนี้ อย่างแรกคูณด้วยสาม ซึ่งจะทำให้คุณได้ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง อย่างที่สองหารจำนวนเดียวกันด้วยสอง จะได้ผลลัพธ์เป็น สิบหกจุดสอง และตอนนี้ที่เหลือก็แค่บวกตัวเลขเหล่านี้ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง บวก สิบหกจุดสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ นั่นคือคำตอบของคุณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยยี่สิบสี่ คือ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ ให้ผมอธิบายให้ในกรณีที่คุณไม่เข้าใจเรื่องการคำนวณทั้งหมดเหล่านี้กัน อย่างแรกนั้นคุณต้องหารตัวเลขด้วยสิบและเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้ายจากนั้นคุณต้องคูณตัวเลขของคุณด้วย สามจุดห้า ซึ่งมันไม่ง่ายเลยที่จะคิดในใจ ดังนั้นคุณต้องแยกตัวเลขก่อนและหลังเลื่อนจุดทศนิยม ขั้นแรกคุณคูณตัวเลขของคุณด้วยสามแล้วก็ตามด้วย ศูนย์จุดห้า ในการคูณจำนวนใดๆด้วย ศูนย์จุดห้า นั้นคุณจะต้องหารด้วยสอง เนื่องจาก ศูนย์จุดห้า เป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนของคุณ จากนั้นเมื่อคุณทำการคูณทั้งหมดเสร็จแล้วก็แค่บวกผลลัพธ์เพื่อให้ได้จำนวนเริ่มต้นของคุณคูณด้วย สามจุดห้า มันอาจจะฟังดูซับซ้อนในตอนแรกแต่ถ้าคุณฝึกวิธีนี้สักหน่อยคุณจะพบว่ามันใช้ได้ง่ายมากเลยล่ะ ตอนนี้พักเรื่องการคำนวณที่ซับซ้อนแล้วมาสนุกกันแทนดีกว่า ถึงคนอื่นจะบอกแบบอื่น แต่คุณสามารถพิสูจน์ได้ว่าสองบวกสองจริงๆแล้วเท่ากับห้า และนี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการพิสูจน์แต่เตือนกันว่าอย่าพยายามทำแบบนี้ในคาบคณิตศาสตร์ล่ะ เอาล่ะเรามีหลักสากลที่ว่าศูนย์เท่ากับศูนย์ ตอนนี้ศูนย์อาจจะเป็นผลมาจากการลบตัวเลขออกจากตัวมันเอง มาลองใช้เลขสี่และสิบเป็นตัวอย่างกัน แล้วเราก็จะได้สมการนี้ สี่ลบสี่เท่ากับสิบลบสิบ มาลงลึกให้มากกว่าเดิมกันสี่สามารถเขียนเป็นสองยกกำลังสอง และสิบสามารถเขียนเป็นสองคูณห้าได้ ในท้ายที่สุดเราก็จะได้สมการนี้ สองยกกำลังสองลบสองยกกำลังสอง เท่ากับสองคูณห้า ลบสองคูณห้า ต่อไปในทางคณิตศาสตร์เราสามารถทำให้มันง่ายขึ้นในการใช้วงเล็บและนี่คือสิ่งที่เราได้ วงเล็บสองลบสองคูณกับวงเล็บสองบวกสองเท่ากับห้าคูณวงเล็บสองลบสอง และอีกครั้งตามกฎของคณิตศาสตร์เราสามารถตัดสองลบสองทั้งสองฝั่งได้ และผลลัพธ์ก็จะกลายเป็นสองบวกสองเท่ากับห้า ใช่เลยนั่นเป็นวิธีที่ใช้พิสูจน์สิ่งที่เป็นไปไม่ได้คณิตศาสตร์สามารถทำสิ่งที่เหลือเชื่อได้เลยล่ะ โอเคกลับไปสู่เทคนิคทางคณิตศาสตร์ของจริงกันดีกว่าการยกกำลังสองตัวเลขสิบอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากแต่มันมีวิธีง่ายๆในการยกกำลังสองตัวเลขสองหลักที่ลงท้ายด้วยห้าได้ มาใช้สี่สิบห้าเป็นตัวอย่าง ขั้นแรกคุณต้องคูณหลักแรกด้วยตัวมันเองบวกหนึ่ง นั่นคือสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ดังนั้นคุณจะต้องคูณสี่ด้วยห้าซึ่งได้ยี่สิบทีนี้เพิ่มยี่สิบห้าในตอนท้ายคุณจะได้สองพันยี่สิบห้า แค่นั้นเลยนี่คือคำตอบของคุณสี่สิบห้ากำลังสองคือสองพันยี่สิบห้า ถ้าไม่เชื่อผมก็ลองใช้เครื่องคิดเลขดูสิ วิธีง่ายๆในการคูณจำนวนใดๆและผมหมายถึงเลขใดก็ได้ด้วยห้า อาจจะไม่เคยมีใครพูดถึงในโรงเรียน วิธีการจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยขึ้นอยู่กับว่าตัวนั้นเป็นเลขคู่หรือเลขคี่มาเริ่มที่เลขคู่กันสมมุติว่าคุณจะต้องคูณ สามพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยห้าขั้นแรกหารจำนวนนั้นด้วยสองคุณจะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้ อยห้าสิบแปด ตอนนี้เพิ่มศูนย์ลงไป แล้วคุณจะได้คำตอบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ ทีนี้มาลองเลขคี่กัน เราจะใช้ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นตัวอย่าง ก่อนอื่น ลบหนึ่งจากตัวเลขนั้น ได้ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ทีนี้หารด้วยสองอีกครั้ง ผลลัพธ์จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด จากนั้นแทนที่จะใส่ศูนย์ก็ให้ใส่ห้าต่อท้ายแทน ซึ่งจะทำให้คุณได้ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า และนี่คือคำตอบของคุณ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม คูณ ห้า เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า เอาล่ะ ตอนนี้ผมมีปริศนาให้คุณทาย มาดูกันซิว่าคุณจะแก้มันได้หรือไม่ใน สิบ วินาที คุณมีสมการที่สร้างจากไม้ขีดไฟ ซึ่งอ่านได้ว่า สอง เท่ากับ หก คุณต้องย้ายไม้ขีดไฟเพียงแค่อันเดียว เพื่อทำให้สมการเป็นจริง เวลาเริ่มเดินแล้วนะ อีกครั้งนี่เป็นปริศนา ดังนั้นจึงไม่ใช่วิธีแก้แบบเดิมๆ หากคุณย้ายไม้ขีดไฟหนึ่งอันจากด้านซ้าย แล้ววางไว้โดยให้ตรงกลางของมันอยู่ด้านบนของหนึ่งทางด้านขวา คุณจะได้สัญลักษณ์รากที่สอง ดังนั้นสมการจึงเป็นจริง หนึ่ง เท่ากับ square root ของหนึ่ง แต่ก็มีอีกวิธีเช่นกัน คุณสามารถย้ายหนึ่งในไม้ขีดไฟที่เป็นรูปตัว V ไปด้านขวาเพื่อให้กลายเป็น x แทน ด้วยวิธีนี้คุณจะได้เลข สิบเอ็ด ที่เป็นเลขอาราบิก ซึ่งเท่ากับเลข สิบเอ็ด ที่เขียนเป็นเลขโรมัน แค่นี้ก็เรียบร้อย มาไขปริศนาคณิตศาสตร์กันอีกรอบดีกว่า หนังสือราคา หนึ่ง ดอลลาร์ บวกครึ่งราคาของมันเอง หนังสือราคาเท่าไหร่ ผมจะให้เวลาคุณ สิบ วินาที หรือหยุดวิดีโอชั่วคราวก็ได้นะถ้าคุณต้องการเวลามากกว่านี้ ในการไขปริศนานี้ คุณจะต้องสร้างสมการโดย b คือราคาของหนังสือ และคุณต้องหาราคาให้ได้ โดยสมการจะมีลักษณะดังนี้ b เท่ากับ หนึ่ง บวก b ส่วนสอง เพราะในการหา b คุณจะต้องบวก หนึ่ง กับครึ่งหนึ่งของ b เพื่อให้ง่าย ลองเขียน b เป็น b ส่วนสอง บวก b ส่วนสอง ทางด้านซ้าย ก็จะได้ b ส่วนสอง บวก b ส่วนสอง เท่ากับ หนึ่ง บวก b ส่วนสอง ตอนนี้เราสามารถย้าย b ส่วนสอง จากด้านขวาไปทางซ้าย และจะได้ b ส่วนสอง บวก b ส่วนสอง ลบ b ส่วนสอง เท่ากับ หนึ่ง ลบ b ส่วนสอง จากตัวของมันเองทำให้เราได้ b ส่วนสอง เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้นสิ่งเดียวที่ต้องทำคือคูณ หนึ่ง กับ สอง แล้วคุณก็จะได้ b ดังนั้นคำตอบคือ b เท่ากับ สอง ตอนนี้ถ้าคุณไขปริศนานี้ได้ด้วยตัวเอง คุณอาจจะเข้ามหาวิทยาลัยออกฟอร์ดได้ ในรอบชิงชนะเลิศของเกมตะกะ ผู้เล่นสองคนกำลังแข่งขันกันเพื่อชิงรางวัล รางวัลจะอยู่ใต้หนึ่งในห้าวัตถุที่คุณเห็นบนหน้าจอ มีคนบอกชิล่าเป็นการส่วนตัวถึงรูปร่างของวัตถุซึ่งซ่อนรางวัลไว้ด้านใต้ โคลินได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสีของวัตถุเป็นการส่วนตัว ผู้เล่นทั้งคู่เป็นนักคณิตศาสตร์ และใช้เหตุผลเชิงตรรกะอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาคำตอบ และทั้งสองคนรู้ว่าอีกคนถูกบอกถึงรูปร่างหรือสีของวัตถุ พิธีกรถามพวกเขาว่า คุณคนใดคนหนึ่งรู้ใช่ไหมว่ารางวัลอยู่ไหน ผู้เล่นพูดว่า ไม่ พิธีกรถามว่า ตอนนี้รู้หรือยัง ทั้งสองส่ายหัว พิธีกรถามอีกว่า แล้วตอนนี้ล่ะ และผู้เล่นตอบพร้อมกันว่า รู้แล้ว มันเป็นไปได้อย่างไร แล้วรางวัลอยู่ที่ไหน หยุดวิดีโอชั่วคราวได้นะ หากคุณอยากจะพยายามไขปริศนานี้ด้วยตัวเอง หรือดูต่อไปเพื่อหาคำตอบ เอาล่ะ ชิล่ารู้เกี่ยวกับรูปร่างของวัตถุ ดังนั้นสำหรับเธอแล้ว มันเป็นไปได้ทั้งสามเหลี่ยมสีแดงหรือสีเขียว วงกลมสีเขียวหรือสี่เหลี่ยมสีแดงเพียงหนึ่งเดียวที่มี โคลินรู้เกี่ยวกับสีของวัตถุ ดังนั้นสำหรับเขาแล้วมันเป็นไปได้ทั้งสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมสีแดง หรืออาจจะเป็นสามเหลี่ยมหรือวงกลมสีเขียว หรืออาจจะเป็นวงกลมสีม่วงเพียงแค่อันเดียว เมื่อพิธีกรถามว่ามีใครสักคนรู้ว่ารางวัลอยู่ที่ไหนหรือไม่ และตอบว่าไม่ ทั้งคู่ก็ได้ข้อมูลใหม่ สำหรับชีล่า มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมแน่ๆ และเนื่องจากโคลินไม่รู้คำตอบเช่นกัน มันไม่ใช่วงกลมสีม่วง โคลินใช้เหตุผลเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาจึงตัดทั้งสองทางเลือกนี้ออกไป หลังจากคำถามที่สอง ทั้งคู่ยังไม่รู้คำตอบ และพวกเขาก็ได้ข้อมูลใหม่อีกครั้ง ชิล่าเหลือตัวเลือกแค่รูปสามเหลี่ยมสองรูป และวงกลมอีกหนึ่งรูป เธอรู้รูปร่างของวัตถุ ดังนั้นหากเธอยังไม่รู้ว่ารางวัลอยู่ที่ไหน แสดงว่าไม่ใช่วงกลม ส่วนโคลินเหลือคำตอบรูปร่างสีเขียวสองรูปและสีแดงหนึ่งรูป เนื่องจากเขารู้สีแต่ไม่รู้คำตอบ มันจึงไม่ใช่สีแดง ฉะนั้นแล้ววัตถุอีกสองอย่างจึงถูกตัดออกไปจากทั้งคู่ และสุดท้ายนี้หลังจากครั้งที่สามที่พิธีกรถามถึงรางวัล พวกเขารู้แน่ว่านั่นคือสามเหลี่ยมสีเขียว โดยใช้ข้อมูลที่รู้ในตอนแรกเท่านั้น